สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการครูโจ้นเล่าเรื่องจะได้นำเสนอถ่ายทอด พระธรรมเทศนาคำสอนขององค์พ่อแม่ครูอาจารย์ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ถึงสาเหตุของการตั้งนะโมก่อนที่จะกระทำการใดๆ ก็แน่นอนล่ะครับว่า ทุกครั้งที่เราจะสวดมนต์ภาวนา เราจะต้องมีการตั้งนะโมกันก่อนขึ้นสามจบ คำว่านะโมนั้น ท่านพระเดชพระคุณ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านหลวงปู่มั่น ก็ได้กล่าวเอาไว้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งครูโจรนั้นอยากจะที่จะนำมาถ่ายทอด ให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ทราบในแห่งความหมายของคำว่ามโนกันนะครับ สาเหตุของการตั้งนะโม พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เดือนสามข้างขึ้น หลังจากออกพรรษาแล้ว เป็นระยะเวลาที่ท่านอาญาครูดี ท่านพระอาจารย์ฟันอาจารโร และพระอาจารย์กูธรรมทินโน ได้เดินทางมาพบท่านพระอาจารย์มั่น ต่อมาก็ได้ปวารณาตนเพื่อที่จะขอเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่น ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา สาเหตุที่พบกันนั้นก็มีอยู่ว่า ระยะเวลาดังกล่าวท่านพระอาจารย์มั่น พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรอีกหลายรูป ก็ได้เที่ยวเดินธุดงค์ไปพักที่วัดป่าภูไทยสามัคคี ที่บ้านม่วงไข่ ตำบล ตำบลพันนา อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนครในสมัยนั้น ญาติโยมทั้งหลายในบ้านม่วง ก็ได้พากันไปนมัสการและขอฟังพระธรรมเทศนาของท่านสำหรับพระภิกษุที่ไปร่วมฟังด้วยกันในครานั้น ก็ได้มีท่านอาญาครูดี ท่านพระอาจารย์ฟัน และพระอาจารย์กู พระอาจารย์มั่นได้แสดงพระธรรมเทศนาเบื้องต้น ในเรื่องของการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา ตามขั้นภูมิของผู้ฟัง ว่าการให้ทานและการรักษาศีลภาวนานั้น ถ้าจะให้เกิดผลานิสงส์ อย่างมากก็จะต้องละจากความคิดความเห็น ที่ผิด ให้เปลี่ยนเป็นถูกต้องเสียก่อน ท่านยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวชาวบ้านมากที่สุดขึ้นอ้างว่า ชาวบ้านม่วงไข่นั้น ส่วนใหญ่นับถือภูตผีปีศาจ ตลอดจนเทวดาและนางฟ้า นางไม้เป็นสารณะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้เหตุผล ท่านได้แสดงข้อเท็จจริงขึ้นหักล้างในหลายประการ และได้แสดงพระธรรมเทศนาอันลึกซึ้ง จนกระทั่งชาวบ้านเห็นจริงได้ละจากมิจฉาทิฏฐิ เลิกนับถือภูตผีปีศาจตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โยมคนหนึ่งนั่นก็คืออาญาขุนพิจารณ์ บุญมากสุวรรณรงค์ ท่านผู้ช่วยสมุบัญชี อำเภอพันนานิคม ซึ่งเป็นบุตรชายของพระเสนานรงค์สุวรรณ เจ้าเมืองพันนานิคมคนที่สี่ และเป็นนายอำเภอพันนานิคมคนแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า ก็ได้กราบเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นว่า เหตุใด การให้ทานหรือการรับศีลจึงต้องตั้งนะโมก่อนทุกครั้ง จะกล่าวคำถวายทานและรับศีลเลยทีเดียวไม่ได้หรือขอรับ พระอาจารย์มั่นท่านก็ได้แสดงธรรมเรื่องมโนอย่างลึกซึ้ง โปรดแก่ท่านทั้งหลายดังนี้ เหตุใดหนอนักปราชญ์ทั้งหลาย จะสวดก็ดี จะรับศีลก็ดี หรือจะทำกุศลใดๆก็ดี จึงจะต้องตั้งนะโมก่อน จะทิ้งนะโมเสียไม่ได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ มโนนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ จะยกพิจารณาขึ้น ได้ความปรากฏว่า นะคือธาตุน้ำ โมคือธาตุดิน พร้อมกับบทพระคาถาขึ้นว่า มาตาเปติสัมภโว โอทนะกุมมาสปัจจโย สภาวะธาตุของมารดาบิดาผสมกันนั้น จึงเป็นตัวเป็นตนของเราขึ้นมา เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาแล้ว ก็ได้รับข้าวสุกและขนมกุมมาศ เป็นเครื่องเลี้ยงจึงเจริญเติบโตขึ้นมาได้ นะเป็นธาตุของมารดา โมเป็นธาตุของบิดา ฉะนั้นเมื่อธาตุทั้งสองนี้ผสมกันเข้าไป ไฟธาตุของมารดาเคี่ยวจนได้นามว่ากัลละ คือน้ำมันหยดเดียวณที่นี้เอง ได้เกิดการปฏิสนธิวิญญาณเข้า ถือปฏิสนธิได้ จึงได้ปฏิสนธิในธาตุนะโม นะโมนั้นเมื่อเข้าไปอาศัยแล้ว กลละคือค่อยเจริญขึ้น ขึ้นเป็นอัมพุชะ คือเป็นก้อนเลือด เจริญก้อนเลือดมาเป็นคณะ คือเป็นแท่ง และเปสี คือชิ้นเนื้อ แล้วก็ขยายตัวออกคล้ายกับรูปจิ้งเหลน จึงเป็นปัญจสาขา นั่นคือมีแขนสอง ขาสอง หัวหนึ่ง ส่วนพะคือลม ทะก็คือธาตุไฟ เป็นธาตุเข้ามาอาศัยแต่ภายหลัง เพราะจิตไม่ถือเมื่อละจากกิเลสนั้นแล้ว กลละก็ต้องทิ้งเปล่าหรือสูญเปล่า ลมและไฟก็ไม่มี คนตายลมและไฟก็ดับสูญหายไป จึงว่าเป็นธาตุอาศัย ข้อสำคัญก็จึงอยู่ที่ธาตุทั้งสอง ก็คือนะโมเป็นดั้งเดิม ในการต่อมาเมื่อคลอดออกมาแล้ว ก็ต้องอาศัยนะ มารดา โม บิดา เป็นผู้ทนุถนอมกล่อมเกลา กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมาด้วยการให้ข้าวสุกและขนมกุมมาศเป็นต้น ตลอดจนการแนะนำสั่งสอนความดีทุกอย่างทุกประการ ท่านจึงเรียกมารดาบิดาว่าบุพพาจารย์ เป็นผู้สอนก่อนใครๆทั้งสิ้น มารดาบิดานั้นเป็นผู้มีเมตตาจิตต่อบุตรธิดา จะนับประมาณมิได้ มรดกที่ท่านทำให้ กล่าวคือรูปกายนี้แลเป็นมรดกดั้งเดิม ทรัพย์สินและเงินทอง อันเป็นของภายนอก ก็เป็นไปจากรูปกายนี้เอง ถ้ารูปกายนี้ไม่มีแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ ชื่อว่าไม่มีอะไรเลย เพราะเหตุนั้นตัวของเราทั้งตัวนี้เป็น มูลมรดกของมารดาและบิดาทั้งสิ้น จึงว่าคุณของท่านจะนับประมาณมิได้เลย ปราชญ์ทั้งหลายจึงหาได้ละทิ้งไม่ เราต้องอาศัยตัวเราคือนะโมตั้งขึ้นก่อน แล้วจึงทำกิริยา น้อมไหว้ลงภายหลัง นะโมนั้นท่านแปลว่านอบน้อมเป็นการแปลเพียงแต่กิริยาเท่านั้น หาได้แปลต้นกิริยาไม่ มูลมรดกนี้แลเป็นต้นทุน ทำการฝึกหัดปฏิบัติตน ไม่ต้องเป็นคนจนทรัพย์สำหรับทำทุนปฏิบัติ นะโมเมื่อกล่าวเพียงสองธาตุเท่านี้ ยังไม่สมประกอบหรือยังไม่เต็มส่วน ต้องพลิกสระพยัญชนะดังนี้ ก็คือเอาสระอะจากตัวนะ มาใส่ตัวมะ เอาสระโอจากมอม้ามาใส่นอหนู แล้วกลับตัวมะ มาไว้หน้า ตัวโน เป็นคำว่ามโนที่แปลว่าใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จึงได้ทั้งกายและใจ เต็มตามสมควรแก่การใช้เป็นมูลฐานแห่งการปฏิบัติได้ มโนคือใจนี้เป็นดั้งเดิม เป็นมหาฐานใหญ่ จะทำจะพูดอะไรก็ย่อมเป็นไปจากใจนี้ทั้งหมด ในพระพุทธพจนะ ได้กล่าวว่ามโนปุพผัง ขมา ธัมมามโนเศรษฐามโนพยา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ พระบรมศาสดาจะทรงบัญญัติพระธรรมวินัยใด ก็ทรงบัญญัติออกไปจากใจ นั่นก็คือมหาฐานนี้ทั้งสิ้น เหตุนี้พระสาวกผู้ใดมาพิจารณาตามจนถึงรู้จักกับคำว่านโมแจ่มแจ้งแล้ว มโนก็สุดที่จะบัญญัติ คือผลจากบัญญัติทั้งสิ้น สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ก็ต้องออกจากมโนทั้งสิ้น ของใครก็ก้อนของใคร ต่างคนก็ต่างถือเอาก้อนอันนั้น ถือเอาเป็นสมบัติบัญญัติ ตามกระแสแห่งน้ำโอคะ จนเป็นอวิชชา ตัวก่อภพก่อชาติ ด้วยการไม่รู้เท่า ด้วยการหลงถือตัว เป็นตัวของเรา เป็นของเราไปหมด ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นพระธรรมเทศนาที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตได้กล่าวสอนเอาไว้ ซึ่งคำสอนของหลวงปู่มั่นนั้นมีความลับลึกซึ้ง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทั้งหลาย หากนำไปพินิจพิจารณาด้วยตัวสติแล้ว ก็หวังว่าธรรมทั้งหลายของหลวงปู่มั่นนั้น จะเป็นธรรมอันเครื่องยังสติ ตั้งขึ้นที่ตัวตนของเราก็คือมโน จิตใจก็คือมโน และตั้งที่กายของเราก็คือนะโม เพราะฉะนั้นคำว่านะโมนั้น จึงเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ และแฝงความหมายทั้งทางโลกและทางธรรม ควบคู่กันไปตั้งแต่กายจนถึงใจ นะโมหากกลับเป็นคำว่ามโนก็จะสมบูรณ์ทั้งทางกาย วาจาและทางใจ เหตุทั้งหลายนั้นก็ได้เกิดจากมโนเป็นที่ตั้ง ท่านผู้ฟังครับ ท่านก็ลองนำไปพินิจพิจารณา หาเหตุผล ตามหลักแห่งมโน แล้วก็ใช้ มโนนั้นพิจารณาตาม จนกระทั่งถึงเห็นคำว่ามโน ซึ่งท่านหลวงปู่มั่นก็ได้อธิบายลงไป ถึงธาตุทั้งสี่ของร่างกายคือธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลมและธาตุไฟที่ก่อขึ้นเป็นสังขารร่างกาย แล้วก็จบลงไป ด้วยจิตใจของเราเองทั้งสิ้น หากวันนี้ครูโจรได้ผิดพลาดไปแต่ประการใด ครูโจรก็ต้องกราบขออภัยแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาไว้ณโอกาสนี้นะครับ สุดท้ายก็ขอคุณ พระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล อำนาจแห่งพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่น พ่อแม่ครูอาจารย์สายป่ากรรมฐานทั้งหลาย ก็จงดลบันดาลให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบและประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้สำเร็จสมประสงค์ดังทุกประการ สำหรับวันนี้ครูโจรก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ